วันนี้นะผมมีสินค้าแนะนำกันนะครับผมนะวันนี้นะครับผมนะจะเป็นอ่าตัวนี้เลยนะครับผมนะเป็นขาไม้นะครับผมนะขาไม้ดำคุณภาพดีนะครับผมนะ นี่เลยนะครับเดี๋ยวลองมาดูตัวขาไม้กันนะครับผมตัวขาไม้นะครับผมนะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับจะเป็นสีดำนะครับผมนะก็สามารถปรับความสูงได้นะครับผมนะนี่เลยนะครับผมยืดได้นะครับแล้วก็หมุนตรงนี้เพื่อล็อกนะครับผมนะ นะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นก้านนะครับผมนะแบบงอนะครับผมนะ อ่าสามารถปรับขนาดความยาวได้ตรงนี้นะครับผมนะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นตัวขานะครับผมนะเป็นตัวขานะครับเวลากางก็เราดึงมาให้สุดนี่เลยแล้วเราก็กางนะครับผมนะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ถ้าเก็บก็ง่ายๆเราคลายน็อตมันก่อนนะครับผมนะแล้วเราก็เก็บนะครับอ่า ประมาณนี้เลยนะครับผมนะนี่เลยก็จะเป็นแบบแกนเล็กนะครับผมนะก็ตัวขาไม้เขาจะมีอันนี้มาให้ด้วยนะครับผมนะ นี่เลยนะครับผมนะก็ทุนไหนสนใจนะครับผมนะขาไม้ดำแบบนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคาเออชุดละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะนี่เลยนะครับสามารถติดต่อ inbox มาที่ร้านเราได้นะครับหรืออยากจะมาดูตัวขาไม้ด้วยตัวเองที่ร้านก็เชิญมาได้นะครับผมนะ โอเคนะผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับผม